ค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางบรรจงหาละมีค่ะ อยู่บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์ห้า หมู่สี่ บ้านวังหิน ตำบลกำมะลาไสย อำเภอกำมะลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ อายุห้าสิบสี่ปีแล้วค่ะ
สุขภาพเป็นไงบ้างคะ สุขภาพเป็นอะไรมาคะเนี่ย
ปวดหัวเข่า แล้วก็เป็นกระเพาะ เจ็บลำไส้ ทีนี้ เป็นอสมด้วยค่ะ สุขภาพแต่ก่อนแข็งแรง แต่เดี๋ยวนี้มาเย็บผ้า พอเย็บนานๆเข้าปวดหัวเข่า แล้วก็เป็นแสบกระเพาะด้วย เหมือนจะเป็นกรดไหลย้อน
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วค่ะ ได้อาหารเสริม วียอนเซ่
อาหารเสริม Beyonce ของบริษัทอยู่สุขค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะตอนนี้ค่ะ
ตอนนี้หายแล้วค่ะ แต่ก่อนน่ะเจ็บลำไส้ เดี๋ยวนี้ไม่เจ็บแล้ว กรดไหลย้อนก็ไม่มีแล้ว หัวเข่าก็หายปวดแล้วค่ะ
อืม ก็ตัดสินใจมาทานเพราะได้ฟังอาจารย์หมอที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ มาบรรยาย
จ้า ใช่ พากันไปฟังบรรยายที่เทศบาลตำบลกำมะลาไสย พอรู้แล้วก็ซื้อมาทานเลยค่ะ ทานสิบวัน แต่เดี๋ยวนี้หายแล้วค่ะ
โอ้โหดีใจด้วย
ปวดหัวเข่าจ้า ปวดหัวเข่าก็ไม่มีแล้ว เย็บผ้าได้ทั้งวันทั้งคืนเลยไม่ปวด
โอ้โหสิบวันนี้นะคะ
จ้า
สุดยอดมากเลยค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
คลิปนี้ไปแบ่งปันบอกต่อตามสื่อต่างๆได้นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ